พี่น้องครับ มาไต่อึ่งมาพ้อเห็ดปวกครับ มึงถุงมาใส่อึ่งดู แต่เห็ดไข่ พ้อเห็ดปวกป่าหนึ่งครับ โอ้ หมกยางงามเลยพุ่นนะ พุ่นนะ โอ้ เสียที่บานเยี่ยมหมดครับ แม่นมาเบิ่งมื้อเช้านี่พอดี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกดอกเหมือนเดิม อีกดอกหนึ่ง มันกำลังขึ้น พี่เอามางัดเอาดอกพี่ก่อน พี่งัดง่ายอยู่แล้ววะ บ่ได้ฮอดเอาเสียมมา ดึงเอาน่ะ ฝนมันตก หนึ่งดอก สองดอก สาม สี่ ห้า ห้า หก <laughs> ตั้งใจมาหาอึ่งครับ พ้อเห็ด หมานไปอีกเรา หก หก อึ๊บ อึ๊บ เจ็ด นี่ขาบอกยางยาว เจ็ด แปด แปด อันที่หมดแล้ว แปด พุ่นอีกดอกหนึ่ง พุ่นจุ่มหนึ่งครับ แปดดอกแล้ว ให้ไข่อีกดอกหนึ่ง แปด ดอกนี้บอกอย่างสมบูรณ์ครับ อุ๊บ โอ้ มาบ่หมด เก้าดอก 9 หรือ 10 ดอกพวกนี้ หมานหมานพี่น้องหมาน โอ้ มันกี่หมานกับหมาน เอ๊ะ เข้าไปไต่อึ่ง เขามาไต่เห็ดวะเนี่ย เอาเห็ดใส่อันผ้าด่างเขียว โอ้ มีที่ไหน มีช่องนี้ช่องเดียวครับ มาเห็ดใส่ผ้าด่างเขียว อึบ อึบ โอ้ โอ้ หมานหมานพี่น้องหมาน โอ้ยสุดยอด ไปหาปลาต่อไปหรือว่าจะไปหาอึ่งกันก็รอรับชมครับ ปลานี่สองดอกครับพี่น้องครับสองดอก ปลานี้ออกสองดอก โอ้ สองดอกครับ หวานแหมมื้อเช้านี่พอดี เช้านี้บ่ได้ขึ้นมาเบิ่งครับโอ้เสียดายหลาย มันบ่ออกไปอาทิตย์หนึ่งแล้วนะ ก็ว่าแต่เห็ดสิเซาออกแล้วครับ ปานไหนได้เห็ดปวกมาออกโอ้สุดยอดอีหลี หมานหมาน นี่เห็ดไข่เหลืองครับพี่น้อง เห็ดไข่เหลืองเห็ดไข่เหลือง กำลังงามเลยพี่เห็นบ่ อึ๊บ อึ๊บ โอ้ สวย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  เอาเห็ดใส่อัน ผ้าด่างเขียว มีที่ไหนอย่าหาทำเด้อพี่น้องเอ้ย มาไต่อึ่งพ้อเห็ดมื้อนี้ อย่าหาทำอย่าหาทำ พี่น้องครับทั้งไต่อึ่งทั้งไต่เห็ดครับผม ดอกบกยางงามเลย อีกสองดอกครับ โอ้ เสียดายบานหมดโอ้ยบ่ได้ขึ้นมาเบิ่ง ปลานี่ได้สี่ดอก หมานหมาน พี่น้องเลย ปึ๊บอ๊บโอ้ได้ไหม ตักอึ่งยางในคู่หนึ่งครับพี่น้อง อึ่งยางในคู่หนึ่งตัวผู้กับตัวแม่ โอ้ กำลังเกาะ ที่ผสมพันธุ์กันเลย นี่ไข่เต็มท้องครับไข่เต็มท้องอึ้งดึงอึ้งดึงอยู่ เดี๋ยวจับใส่ถุงเขียวไว้จะพาไปปล่อย ปล่อยให้มันไข่ ไอ้ต้นมัน ฟันแล้วทิ้งตัวนี้ ตัวนี้บ่ไปไหนเลยนี่